สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AK Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนกำลังสนใจอย่างมากในตอนนี้ เกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของยานยนต์และยุทโธปกรณ์จากประเทศไทย ว่ามีจุดเด่นจุดด้อยและความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับสินค้าและเทคโนโลยีด้านนี้จากไทยนัก แต่ต้องบอกเลยว่าช่วงหลังๆไทยได้มีการพัฒนาและลงทุนอย่างจริงจังทั้งในภาคยานยนต์ทั่วไปและภาคการทหารทำให้หลายโมเดลและหลายโครงการได้รับความสนใจจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ถ้าเรามองกันในภาพรวมสมรรถนะของยานพาหนะที่ผลิตในไทยนั้นมีจุดแข็งสำคัญหลายด้าน ประการแรกคือเรื่องของเครื่องยนต์และระบบการขับเคลื่อน ส่วนใหญ่จะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยจากผู้ผลิตรายใหญ่ แต่มีการปรับปรุงและปรับแต่งให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและการใช้งานจริงในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการขับในภูมิประเทศที่หลากหลาย อากาศร้อนจัดหรือสภาพถนนที่ไม่ได้ราบเรียบทั้งหมดทำให้ตัวรถหรือยานยนต์เหล่านี้สามารถทนทานและใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในแง่ของสมรรถนะเครื่องยนต์ของหลายรุ่นที่ประกอบหรือพัฒนาในไทยสามารถทำแรงม้าและแรงบิดได้ในระดับที่แข่งขันกับคู่แข่งจากต่างประเทศได้ดีมาก บางรุ่นถึงขั้นสามารถเทียบชั้นกับแบรนด์ชั้นนำจากยุโรปหรือญี่ปุ่นเลยทีเดียว จุดนี้เองทำให้คนที่เคยสงสัยว่า ของไทยทำจะทนทานหรือดีพอหรือไม่เริ่มมั่นใจมากขึ้น อีกเรื่องที่สำคัญคือระบบช่วงล่างและระบบเบรก ต้องยอมรับว่าการปรับจูนในไทยนั้นค่อนข้างเน้นให้เหมาะกับการใช้งานจริงบนถนนและสนามในภูมิภาคนี้ เช่นการขับบนถนนลูกรังทางชันหรือสภาพถนนที่ไม่เรียบการออกแบบและทดสอบจึงต้องตอบโจทย์ตรงนี้ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือความมั่นคงและความปลอดภัยในการขับขี่ ในมุมของราคานั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งใหญ่ๆเพราะเมื่อเทียบกับยี่ห้อหรือนำเข้าจากต่างประเทศ ราคาของรถหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ผลิตในไทยมักจะถูกกว่า แต่คุณภาพไม่ได้ด้อยลงมากนักทำให้เกิดคำว่า ความคุ้มค่า ขึ้นมาหลายโครงการได้รับการยอมรับเพราะสามารถลดค่าใช้จ่ายได้มาก ในขณะที่ยังคงได้ประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกับสินค้านำเข้า สำหรับตลาดภายในประเทศราคาที่ตั้งไว้ส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับที่ผู้ใช้งานทั่วไปหรือภาครัฐสามารถเข้าถึงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเปรียบเทียบกับการต้องนำเข้าจากต่างประเทศที่มีค่าใช้จ่ายเรื่องภาษีและการขนส่งเพิ่มเข้ามาอีกหลายเท่า ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่หลายหน่วยงานเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ประกอบในไทยเพื่อลดต้นทุน อีกแง่มุมที่น่าสนใจคือเรื่องขององค์การซ่อมบำรุงและอะไหล่ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในไทยจะมีข้อได้เปรียบตรงที่สามารถหาชิ้นส่วนและอะไหล่ได้ง่าย ราคาของอะไหล่ก็ไม่สูงมากเมื่อเทียบกับสินค้านำเข้า แถมยังมีศูนย์บริการหรือช่างที่เชี่ยวชาญกระจายอยู่หลายพื้นที่ สิ่งนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้หลายคนตัดสินใจเลือกใช้ เพราะในระยะยาวแล้วความสะดวกในการบำรุงรักษามีผลต่อความคุ้มค่าอย่างมาก ในด้านของเทคโนโลยีการผลิตต้องบอกเลยว่าไทยได้มีการนำระบบการผลิตอัตโนมัติและมาตรฐานสากลเข้ามาใช้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ISO หรือมาตรฐานด้านความปลอดภัยต่างๆ รวมถึงการทดสอบในสนามจริงทำให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจะผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวด ถ้าพูดถึงเรื่องการออกแบบดีไซน์ของยานพาหนะและอุปกรณ์จากไทยในช่วงหลังนี้ก็มีการพัฒนามากขึ้นเช่นกัน ไม่ได้เป็นแค่รูปลักษณ์ที่ดูแข็งแรง แต่ยังใส่ใจในเรื่องขององค์การใช้งานจริง เช่นห้องโดยสารที่กว้างขวางฟังก์ชันควบคุมที่ง่ายต่อการใช้งาน และการจัดวางอุปกรณ์ที่สะดวกต่อผู้ใช้งาน สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าทีมวิศวกรและนักออกแบบใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ผู้ใช้งานต้องการ เมื่อเรามองในแง่ขององค์การแข่งขันในตลาดโลก ต้องยอมรับว่ายังมีบางจุดที่ไทยต้องพัฒนาเพิ่มเติม เช่นเรื่องของ branding และภาพลักษณ์ เพราะผู้บริโภคบางส่วนยังคงให้ความเชื่อมั่นกับยี่ห้อดังจากต่างประเทศมากกว่า อย่างไรก็ตาม หากพูดกันในมุมของสมรรถนะจริง ๆ แล้ว ไทยไม่ได้ด้อยไปกว่าหลายประเทศเลย และถ้ามีการทำการตลาดหรือสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งขึ้น เชื่อว่าผลิตภัณฑ์จากไทยจะสามารถไปได้ไกลกว่านี้มาก ในด้านราคาส่งออกผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในไทยสามารถทำราคาได้ถูกกว่าคู่แข่ง ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านหรือบางตลาดในเอเชียสนใจนำเข้าไปใช้งาน จุดนี้เองเป็นจุดขายที่สำคัญเพราะไม่เพียงแต่สร้างรายได้เข้าประเทศ แต่ยังเป็นการสร้างชื่อเสียงไปพร้อมๆกัน เมื่อพูดถึงความคุ้มค่าในภาพรวม หากเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งสมรรถนะที่มั่นใจได้ความทนทาน การซ่อมบำรุงที่สะดวกและราคาที่ไม่สูงเกินไป ก็ถือว่าผลิตภัณฑ์จากไทยมีความน่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับทั้งคนทั่วไปและหน่วยงานต่างๆ สิ่งที่หลายคนพูดตรงกันคือ ได้คุณภาพใกล้เคียงของนำเข้าแต่จ่ายน้อยกว่า สุดท้ายนี้ข้อสรุปที่เรามองเห็นได้ชัดคือ สมรรถนะของยานยนต์และยุทโธปกรณ์จากไทยกำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แม้อาจยังมีบางเรื่องที่ต้องปรับปรุง แต่สิ่งที่ทำออกมาในตอนนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานในหลายระดับได้ดี และเมื่อเทียบกับราคาที่จ่ายไป บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่า และน่าจับตามองมากๆในอนาคต นี่ก็คือทั้งหมดที่ AK Auto Review นำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี